เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้มาพบกับเกม Genshin กัน เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าผมเสียเวลาไปกับมันเหลือเกิน โอ้ยแบบทั้งเนื้อทั้งตัวผมให้มันคนเดียวเลยช่วงนี้เจ็ดปราบก็ไม่ค่อยจะได้เล่นนะแค่ไปทำ อะไรนะภารกิจรายวันเท่านั้นเองก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรเลยจะมาตีบอสเท่านั้นเองวันนี้ผมจะมาสอนตีบอสธาตุลมไม่เรียกว่าสอนนะมันมาตีบอสโชว์แล้วกัน นั่นแหละเป็นบอสที่ผมคิดว่าไอ้พวกลูกบิดเนี่ยมันง่ายมากเพราะว่ามันมีกระบวนท่าที่ซ้ำเป็น pattern อะ เริ่มเลยเนาะมา ก็เนี่ยมันยังโจมตีไม่ได้เพราะว่ามันยังมีลูกบาศก์อันนี้อ๋อโอเคโอเคอันนี้มันจะดูดขึ้นไปนะทางแรกอ่ะช่วยด้วยอ่ะ โอ้โหได้ไง ได้ไง มาถึงก็เอาเลยเหรอใจเย็นดิ ท่าแรกเมื่อกี้มันเป็นท่ามันจะดูดเราขึ้นไปส่วนนี้เป็นท่าที่มันจะพุ่งออกมาแต่มันเป็น pattern ง่ายเพราะว่าเห็นไหมมันจะขึ้นไปแล้วมันจะมี วงอยู่ข้างล่างเป็นวงกลมอ่ะน่าจะสังเกตได้แดนหลบกันได้อยู่แล้ว มา ท่าต่อไปอะไรเอ่ย เสาหินไม่ใช่เสามันสายฟ้ามันจะปล่อยอันนี้มาผมจะใช้
熱々でしょ。
อันนี้เอาแกไม่ทัน ใช้เมาส์คีย์บอร์ดมันยากเหลือเกิน อะไร อ๋อนี่คือพายุ หลบได้อยู่แล้วแหละ ไปท่าพายุที่มันจะลอยตัวขึ้นไปเราโจมตีมันไม่ได้ต้องรอให้มันหล่นลงมาก่อน รีบหล่นลงมาสิ มา
熱々でしょ。
แล้วก็ ปั่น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 
しびれなさい。
Overload overload อันนี้ผม combo ด้วยการใช้ไฟกับสายฟ้านะมันก็เลยเกิด overload ขึ้นมาเอ้ยอย่านะ อย่านะลงมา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 
熱々でしょ。
เออ เออเออเออ เออวู้
しびれなさい。
อืม ง่ายนะมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว ไม่เรียกว่าสอนทุกคนน่าจะตีเป็นกันอยู่แล้วนะ
熱々でしょ。
ทำไมครับท่าอะไรอีก หายตัวแวบแวบแวบ อ๋อลืมท่านี้อ๋อเดี๋ยว ใจะเย็น ไอ้
元気出してよ。
ลืมไอ้ท่านี้มันต้องหนีอยู่ไกลๆ ไม่งั้นเจ็บอันนี้ผมเข้าไปไม่ทันหรอก เดินเข้าไปไม่ทันอยู่ไกลๆก่อนอยู่ไกลๆไว้ก่อน ลืม ไอ้ท่าดูดอีกแล้วไม่เอา แล้วมันจะดูดแล้วมันก็จะกระแทกออกมา อ๋อ
沸騰したよ、沸騰。
Overload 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 เฮ้ย เอาอีกแล้วอีกแล้วอันเนี้ยมันจะปล่อยฟรีได้เลยเอ้ยเดี๋ยว เอาแต่มันไม่ทันไง มา ทำอะไร ทำอะไรอ๋อไม่ มาดิครับ โอ้ท่านี้สบายสบายแล้วอีกรอบหนึ่งมันจะสองรอบนี่แหละ ไม่ทัน เอารถ ตายไอ้เอ้ย หายแวบทำอะไรอีก ดูดเหรอดูดเหรอดูดเหรอโอ้มันจะไอ้นี่มันจะขึ้นกระแทกขึ้นกระแทกไปไกลๆหนีไกลๆเห็นไหมมันจะมีวงล้อเนี่ยถ้าเราหนีไกลพอมันจะไม่ถึงเราซึ่งโคตรแรงไอ้บ้าเนี่ยอันนี้เราไม่ทันอยู่แล้ว เตรียมตัวฮิวไว้ รีเลือดตัวเองไว้เยอะๆ ไอ้นี่แล้วมา โอ้ยเร็วเหลือเกิน อะไรอีก อะไรอีก โอ้ยท่านี้กระแทกมันรู้สึกว่ามันจะมีทุกตัวเลยนะที่มันเป็นท่ากระแทกเหมือนตบมือ อุ้ย ดูดอีกแล้วดูดอีกแล้ว ทันไหม อ่ะ อ่ะ เจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บไหมล่ะ มาตอนนี้มันจะเป็น อันนี้แล้วอะไรเขาเรียกว่าอะไรเป็นท่าให้เราเก็บลมเดี๋ยวรีบเก็บรีบเก็บไม่งั้นมันจะรีเลือดขึ้นมาเยอะมากเอาเสียเวลาเราไปโขเลยอย่านะอย่านะอย่านะปุ้ง แล้วมันก็จะรีไม่ได้หมดแล้วแหละใช่ไหมหมดแล้ว นี่ไง
かけっこしましょう。
มา เราต้องเก็บไปครบนะกดลมบินขึ้นไปแล้วก็เก็บไปครบปะน่าจะจบแล้วแหละ
したよ。
อ่ะ เอา อะไรอีก จบสักที ตีหน้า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 เจอตีศอกไปบ้างไง วู้ เรียบร้อยจบสิ้นกระบวนความนะครับคุณผู้ชมดูดีได้อะไรบ้าง โอ้โหได้ของฟ้าอะไรครับเนี่ย โอ้ยแย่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 มากมันแย่สุดๆเลยอ่ะ เฮ้ย ดวงไม่ดีเลยวันนี้โอเคงั้นเดี๋ยวไปต่ออีกบอสหนึ่งแล้วกันเพื่อเป็นให้2บอสใน1คลิปครั้งต่อไปก็ได้เหลืออีก2บอสจะได้ไปเล่นกันได้นะครับคุณผู้ชม ไปเจอกันบอสหินกันเลยดีกว่าตัวนั้นจะหนักอยู่นะ มา ที่จริง ก็เห็นกันอยู่เมื่อกี้พูดว่าจะไปหาบอสหินแต่นี่บอสสายฟ้าไฟ ก็เมื่อกี้ไปมาแล้ว แล้วลืมไปว่าเราตีไปแล้วไง ตีไปแล้วก่อนได้นี้เมื่อหลายชั่วโมงก่อน มันยังไม่เกิด เอ้ย ก็เลยมา วันนี้ เปลี่ยนเป็นบอสสายฟ้า อุ้ยพระที่สวยจังเลย ป่ะบอสสายฟ้า ก็ผมลืมแนะนำตัวเลยว่ามีตัวอะไรบ้างนะสำหรับบอสสายฟ้า เอ้ย กดผิด สำหรับบอสสายฟ้านี่ผมมีตัวของตัวหลักเราอยู่แล้ว ซึ่งเป็นธาตุลมใช้ในการ ตีได้ดีเลยโดยเฉพาะ ส่วนนี้ก็โนเอลใช้ในการ ป้องอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ใส่เกราะตัวเอง เพื่อในใช้ตีตอนช่วงท้ายในการไอ้นี่ด้วย เขาเรียกว่าอะไร ตอนที่มันให้ทำลายหลอดเลือดมันอะแล้วก็มีนี่ซิกลิง <laughs> ชื่ออ่านว่าอะไรเนี่ย เป็นอาหมวยที่ทุกคนน่าจะมีถ้าอยู่ในชั้นที่3กันแล้วแหละนะ แล้วก็มีบาบาร่าซึ่งเป็นสายฮิวที่รู้สึกว่าดีที่สุดแล้วณตอนนี้นะฮะ มา ไปดูการต่อสู้ของเรากันเลยดีกว่านะจ๊ะ สวัสดีจ้าเอเทโน ไอตัวนี้มันจะเป็นเหมือนค้อนกรรไกรกระดาษ ซึ่งมัน
熱々でしょ。
Overlord มันเป็นท่าโจมตีที่3ระดับ3ครั้ง เป็นค้อนก่อนกรรไกรแล้วก็กระดาษ หรือว่ากระดาษก่อนแล้วค่อยกรรไกรวะลืมเอาเนี่ยค้อนหมัด อ้าวอันนี้มันจะเป็นบางครั้งที่มัน
熱々でしょ。
โอ้ย ท่าอื่นอีกดีก็ได้บอกคุณผู้ชมนี่เป็นท่าควงสวาด เป็นท่าที่หลบง่ายที่สุดแล้วแหละของมันอ่ะ เฮ้ย ท่าต่อไปท่าตีมือทุกตัวน่าจะมีนะไอตัวเนี้ย
ミュージック。
แล้วก็ บัฟต้องบัฟด้วยต้องบัฟตัวเอง ผมใช้บาบาร่าในการบัฟนี่อันนี้มันจะเป็นเหมือนเลเซอร์ให้เราเข้าไปข้างในเราจะทำการตีฟรีได้ ปึ้ง ตีอย่างรวดเร็ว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  เอาอีกเอาอีกเอาอีกโอ้โหลดอันนี้มันจะหุบเข้ามา มันจะหุบเข้ามาก็เลยลืมหลบ มันจะพอมันอะไรนะพอมันหมุนอยู่ใช่ไหมถ้าเลเซอร์มันหยุดเมื่อไหร่ มันจะผุบเข้ามาเป็นการกระแทกนี่เป็นท่าโรยเกลือ <laughs> โรยเกลือ มาอันนี้เราต้อง บัฟ แล้วก็เดี๋ยว
メイドの礼儀に気をつけます。
เดี๋ยวกดเลข3สิ เลข3โถเอ้ย
沸騰したよ。
เอา ไป อีกทีนึงทันไหมทันไหมทันไหมไม่ทันเอ้ยทีเดียวเองโถ่เอ้ย มันกดเลข3ไม่ติดอ่ะหรือมันว้า เมื่อกี้มันกดเลข3ไม่ติด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอเราทำลายเราต้องทำลายนะไม่งั้นมันจะคืนเลือดมันเยอะมาก มาอีกแล้ว อ๋อเดี๋ยวอ๋อ
風と共に去れ。
ขันว่าเนี่ยถ้าผม
熱々でしょ。
ไม่มีเลยอ่ะก็อ๋อ ป้งเรียบร้อยจบสิ้นกระบวนความขอของดีๆหน่อยนะจ๊ะฮันหนี นะ ของดีๆมีให้พี่คนนี้ ของม่วงไม่มีเลยเหรอ ดวงเราไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการตีบอส แบบกุ๊กกุ๊กของผมเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าสอนให้ทุกคนเข้าใจได้ไหมก็น่าจะเข้าใจกันอยู่มั้งก็แค่วนไปรอบๆหลบการโจมตีให้ได้แค่นั้นเองแล้วก็ใช้กระบวนท่าในการ ทำลายหลอดเลือดของมันช่วงสุดท้ายเท่านั้นเอง ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง <laughs> ก็โอเคครับ ผมขอจบไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะก็ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยคลิปต่อไปจะเป็นการตีบอสของตัวอื่นๆต่อไปแล้วผมจะค่อยๆทยอยทำออกมานะฮะก็ช่วงนี้ที่หายไปก็ไม่ใช่อะไร ติดภารกิจอันใหญ่ยิ่งเท่านั้นเอง <laughs> ก็โอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ ครับ